สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบค่ะ คนวันอาทิตย์มาเลยนะคะ มี เด็กถือดาบนะคะ มี 9 ไม้เท้านะคะ มี ราชินีดาบนะ เขาบอกว่าวันนี้คนวันอาทิตย์นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางก็เป็นได้นะคะ มันอาจจะเกิดอุปสรรคบ้างแหละ วันนี้ดูทุนจะมีความเบื่อหน่ายเซ็งนะคะนะ กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งซีนอารมณ์ก็มีได้นะคะ ระวังคนหน้าตึงๆนะ วันนี้ทำอะไรก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะ มันมีดาบหัวดาบท้ายอย่างนี้นะคะนะ แถมยังมีก้าวไม้เท้าอยู่ตรงกลางอีกนะคะ วันนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆร่มๆแล้วกันนะคะนะ อะไรที่มันพบว่าเป็นปัญหาพยายามหลีกได้ก็หลีกพยายามหลบได้ก็หลบนะคะนะ บางคนมีการเดินทางนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนะคะ ไพ่บอกว่าระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายระวังสุขภาพนะคะ หรือไพ่บอกว่าถ้าเหนื่อยนักก็พักซะเลยค่ะนะคะ ตามนั้นนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์3ใบนะคะ คนวันจันทร์มี เดวิลนะคะ มี2ดาบนะคะ มีอ้าวเดทอีกนะคะเขาบอกว่าคนวันจันทร์นะมีเรื่องของเดวิลวันนี้ความอยากได้อยากมีมันเยอะนะคะนะ passion มันสูงวันนี้นะคะ ต้องระวังเรื่องของการทำผิดศีลธรรมการทำผิดกฎระเบียบหรือว่ากฎหมายนะคะ ต้องระวังเลย เพราะวันนี้ทำแล้วมันคำขึ้นมือทำแล้วรู้สึกมันมือเหลือเกินนะคะนะหรือให้ระวังเรื่องของชู้สาวนะคะนะก็ตามนั้นนะวันนี้ทำอะไรคิดเยอะๆคิดนานๆหน่อยนะคะ อย่าด่วนตัดสินใจระวังสุขภาพด้วยระวังข่าวคนเจ็บคนจากหรือวันนี้อาจมีการเข้าไปร่วมงานขาวดำงานศพอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ นะคะไพ่บอกว่าระวังเรื่องของความเร็วนะคะ คิดเร็วทำเร็วพูดเร็วไม่ดีนะคะ ขับขี่ยวดยานพาหนะต้องเบาได้เบานะคะ ตามนั้น ต่อไปคนวันอังคาร3ใบนะคะ คนวันอังคารมีคิงเหรียญนะ มี7ดาบนะคะ มี Temperance นะคะ Temperance นะคะ คนวันอังคารเขาบอกว่า คนวันอังคารเนี่ยจะ ดูวันนี้เกี่ยวเรื่องกับอาจจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองไฟแนนซ์ต่างๆนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสลึงคารทรัพย์สมบัติต่างๆนะคะหรือการเงินนะคะวันนี้นะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกวันนี้คุณมีสตังค์นั่นแหละนะคะเงินเข้ามือเข้ากระเป๋าล่ำซำนะวันนี้นะคะนะ แต่ต้องอาจจะต้องมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางนะคะขนส่งนะคะ import export นะคะนะตัวโยกมา2ตัวเลยนะคะก็หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะมันก็จะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นด้วยนะคะตามนั้นเลยนะหรืออาจจะได้พบเห็นบริวารที่เขามีเรื่องของการโยกย้ายหรือคุณอาจจะไปส่งเพื่อนนะเพื่อนย้ายประเทศเพื่อนเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะขอไพ่ทักพิเศษ เขาบอกวันนี้งานเยอะงานเข้าจนอยากจะแยกร่างทำนะคะนะหรือว่าบางทีก็ยืนมองเลยทำไม่หวัดไม่ไหวจริงๆวันนี้อาจจะเหลือหรืออีกในหนึ่งเขาบอกวันนี้อาจจะมีเรื่องของความเบื่อหน่ายเซ็งนะคะกับภาระหน้าที่ที่เป็นอยู่นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธ3ใบวันพุธมีประภาคารนะคะ มี10ไม้เท้านะคะ มีเดอะซันนะคะเขาบอกคนวันพุธเนี่ยนะคะต้องระวังเรื่องของความปุบปับฉับพลันตกอกตกใจหรืออุบัติเหตุเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะหรือเหตุการณ์ที่ทำให้ตกใจได้นะคะนะต้องระวังต้องมีสติถ้าเจ้าชะตาได้ตัว Tower เนี่ยตัวเองต้องมีสติเลยอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้นะคะเรื่องหน้าที่การงานนะหรือภาระหน้าที่มีความหนักหน่วงนะคะแต่คุณเนี่ย ทำได้อยู่แล้วนะคะก็คือ carry มันได้นะคะเอาไหวเอาอยู่อยู่แล้ว10ไม้คุณรวบตึงแถมดันไปข้างหน้าอีกต่างหากนะคะเพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนั่นเองนะคะนะบุตรบริวารให้โชคให้คุณนะคะมี The Sun นะคะวันนี้อาจจะพบเจอบริวารที่เขาเก่งๆเข้ามาช่วยเหลือก็ได้วันนี้นะคะนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกว่าคู่ดีมิตรดีนะคะวันนี้คู่จะสนับสนุนให้โชคให้คุณนะคะ อาจจะเป็นคู่เพื่อนนะเพื่อนสนิทหรือว่าคู่กัลยาณมิตรต่างๆนะคะบางคนอาจจะเจ็บป่วยเรื่องของคุณผู้หญิงต้องระวังเรื่องของมดลูกนะคะ ปวดประจำเดือนไม่ปกติเลือดจะไปลมจะมาซีดในมดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคือเรื่องผู้หญิงอะนะต้องระวังโรคที่มันเป็นโรคของผู้หญิงนะคะนะ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะระวังสุขภาพด้วยนะคะนะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อไป คนวัน พฤหัสเนาะพฤหัสมี อัศวินไม้นะคะมี 1ดาบวันพฤหัสเขายังชั่วเนาะ มี5เหรียญนิดนึงนะคะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสในวันนี้มีเรื่องของอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปมาหาสู่ ถ้าคุณไม่ไปก็อาจจะมีคนมานะคะ หรืออาจจะมีการส่งข่าวจากทางไกลนะคะ บางคนรองานอยู่อาจจะได้ข่าวเรื่องงานก็ได้นะ มีคนมาบอกที่นั่นเขารับสมัครงานที่นี่เขารับสมัครงานเธอไปสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะหรือการงานมีการ active ดีนะคะ วันนี้ต้องเป็นอัศวินนะคะ ลุยงานเลยนะคะนะเรื่องทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ วันนี้ทำอะไรก็จะสำเร็จแน่นอนนะคะนะมี5เหรียญนิดนึงนะระวังเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรการเงินนะคะนะถ้าใครมีเงินอยู่อาจจะมีคนมายืมตังค์นะคะ หรือว่า มีเรื่องต้องจ่ายตังค์นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่มีเงินเนี่ยคือว่าช่วงนี้ลำบากนิดนึงเรื่องการเงินนะคะ ใช้จ่ายต้องประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ต่อไปขอเป็นไพ่ทักพิเศษ ไพ่บอกว่าระวังเรื่องของสุขภาพนะคะนะหรือถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยอาจจะคนโสดอาจจะได้พบเจอคู่ก็ได้นะคะ หรือวันนี้อาจจะทำอะไรเป็นคู่ๆใช้เวลากับคู่มากเป็นพิเศษนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันศุกร์นะ คนวันศุกร์มี2เหรียญนะคะ9ถ้วยนะคะ และ Justice นะคะ เขาบอกว่าคนวันศุกร์นะคะ2เหรียญเนี่ยก็มีเงินเข้าอะค่ะวันนี้นะคะนะ9ถ้วยก็มีความเป็นอยู่ที่ดียังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ Justice ก็อาจจะมีเรื่องของความจู้จี้ขี้บ่นนายดุนิดนึงนะคะนายแบบเป็นคนพูฟอะไรยากๆนะคะ เป็นคนพิถีพิถันเป็นคนที่แบบว่าละเอียดเหลือเกินรอบคอบเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะแบบว่าต้องฟังเขานิดนึงนะคะ เพราะนายชอบอะไรที่แบบว่าต้องเป็นไปดังใจของเขานะคะนะมีความเรียกว่ามีความที่แบบว่าจู้จี้ขี้บ่นก็ได้นะคะ บางคนเนาะนะคะ ตามนั้นเลย ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย นะคะเขาบอกว่าแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์กินดีอยู่ดี หรือว่ามีคนคอยดูแลให้กำลังใจให้ความจริงใจอยู่นะคะนะคอยหาหยุกหายาหาข้าวหาปลาหาน้ำหาท่าให้อยู่ตลอดเลยนะคะ คนคนนั้นก็ถ้าเป็นคุณแม่ก็ได้เป็นคุณภรรยาก็ได้นะคะ คุณผู้ชายเป็นคุณสามีคุณผู้หญิงเป็นคุณสามีก็ได้นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ มีคนที่คอยให้ความจริงใจกับเราอยู่เสมอนั่นเอง ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ3ใบคนวันเสาร์มาจุนมาเลยนะคะ5เหรียญแล้วก็6ไม้เท้านะคะ และก็4เหรียญเนาะนะคะเขาบอกเลยว่าคนวันเสาร์ระวังเรื่องเงินนะคะ การเงินไม่สู้ดี คุณต้องรัดเข็มขัดต้องประหยัดต้องมัธยัสถ์นะคะ แต่การงานดีค่ะนะคะ เงินไม่ดีแต่งานดีนะ การงานมีความยืดหยุ่นมากขึ้นก็จะเบาขึ้น flexible มากขึ้นยืดหยุ่นดีขึ้นนะคะนะบางคนได้คำชมนะคะ บางคนได้อวยยศ บางคนได้ เขาเรียกว่าอะไรรถประจำตำแหน่งยวดยานพาหนะนะคะได้รางวัลบางคนได้รางวัลเนาะนะคะบางคนได้รับคำชื่นชมนะคะขอไพ่ทักพิเศษนะคะ ไพ่บอกว่าต่างประเทศเด่นนะคะวันนี้ทำอะไรกับชาวต่างชาติต่างภาษาดีนะคะเทวดาคอยอวยชัยให้พรคุณสุภาพสตรีมีโอกาสตั้งครรภ์ได้ตามเลยนะคะจบแล้วเนาะ7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ